พอแล้ววันนี้งดกินข้าวเย็น
อืม
เสื้อสาวอวบป้ายโลมามาแล้วค่ะ
เป็นแบบนั้นอะ เนี่ยนี่ก็มื้อเย็นแล้วอะ รู้สึกว่ากินอยู่
ใครรอ สาวอวบ
รอไหมรอขอพิมพ์ขอกันอยู่เมื่อเช้าเนี่ย
โอ้ใครมากดให้นี่
มาเล
เห็นว่าครึ่งตัว
อเลกดอย่างเดียวอเลบอก
มันอยู่ใกล้แล้วนะ
สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจด้วยนะพี่พรี อ้าว มีคนรับรีวิวแล้ว
เออ
ขอบคุณค่ะพี่จิตรา โอ้โห รวดเร็วทันใจ
มันต้องรีวิวก็ได้มั้ง
ไม่ต้องรีวิวแล้วแหละ
ไม่ทันได้โชว์ก็รับแล้วเนี่ย
ถ้ามีลูกค้าประจำขนาดนี้
ก็เขามีลูกค้าประจำเขาอ่ะน้องโลมา
อย่างว่าแหละพี่ รู้อยู่ว่าของเป็นยังไง รับมาเลยแหละ
เนาะต้องพูดพร่ำทำเพลง
ไม่ต้องโชว์ก็รับแล้ว
พี่เอาลูกใหม่ก็ได้นะ เอ้ยไม่ต้องรีวิวก็ได้นะ หนูว่า สั่งกันเลย เมื่อวานเสื้อเชิ้ตทำงานป้ายเหลืองรับได้กี่ตัวเลย
ร้อย เจ็ดสิบห้า
โอ้โหเยอะจังวะกี่โลอ่ะ
ตอนแรกอะคิดว่าสองร้อยเพราะว่ามันไม่ใช่สี่สิบห้าโลนะมัน
มันเขียนว่ากี่โล
ร้อยสิบ ร้อยสิบหกปอนด์นี่
ร้อยสิบหกปอนด์ มันแปลว่ากี่โลวะ
ก็ร้อยปอนด์มันสี่สิบห้าโล
เออ นั่นน่ะสิ ร้อยสิบหกปอนด์กี่กิโลอ่ะ
ค่ะ
ที่เหลือฝากไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาลูกค้าว่า
เออใช่ แบ่งเอาไปสิบลูกเลย
ใครรับรีวิวเมื่อกี้ทำไมไม่ดูดอ่ะ พี่กิติยาสวัสดีค่ะ ทำไมไม่ดูดลูกค้าอีกคนเขาเข้ามา เปิดเสื้อสาวอวบพี่พี่ พี่จิตรา เอ๊ะทำไมเราบอกไม่ดูดพี่จิตรามาเอ่ย ใครรอสาวอวบ เปิดให้หมดอ่ะ เอาจริง พี่จิตตารบกวนทักแชทหน่อยได้ไหมคะทำไมมันไม่ดูดพี่จิตตามาเด้สู เป็นอีหยังนี่ระบบนี้ พี่จิตตาอยู่ไหมคะ พี่จิตตาทักแชทหาแค่หน่อย แต่ค่ะคุณคุณว่าลูกค้าซื้อของทำไมมันไม่ดูด แชทมา ป้ายโลมาสวัสดีพี่ทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามต๊อกต๊อกแล้วก็ไปติดตามบ้านฟ้าด้วยค่ะ เปิดเสื้อสาวอวบนะทุกคน กลางวัน อ๋อ นี่ไงพี่จิตตาทักมาแล้ว เออมันไม่ดูดพี่เนาะ พี่กิตติยาบอกโลมาก็สวย ขอบคุณนะคะ พี่กิตติยากดหัวใจรัวๆให้หน่อย <laughs> เดี๋ยวนี้เราก็มีการขอกันเองแล้วนะคุณพี่ แบบเอ้ยกดหัวใจหน่อยนะคะ เมื่อเมื่อกี้ลูกค้ามาหน้าร้านก็บอกว่ากดหัวใจให้หน่อยนะคะ จนแฟนเขาบอกว่าดูแต่ไลฟ์ย้อนหลัง
อืม
<laughs> แฟนบ่นแล้วเนี่ย แฟนพี่เขาบ่นแล้วว่าดูแต่ไลฟ์ย้อนหลังไปเป็นปี พี่กดหัวใจให้หน่อย กดรัวๆมาเลยจ้า ขอบคุณสำหรับหัวใจนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ ได้เสร็จยัง วิ่งไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง วันนี้ขายสาวอวบป้ายแดงก็สวยใช่ไหม ขายหมดยังมาเอาลูกใหม่เร็วคุณพี่ ขายหมดยังมาเอาลูกใหม่เร็ว
ยากเลย
อุ้ยเซ็ตที่แอดถือสวยมากเลยอ่ะ
พี่ หนูว่ามีเสื้อสาวอวบเยอะมากนะตอนเนี้ย มันหลายป้ายมันมีหลายป้ายมากๆนะคะแล้วซึ่งทุกป้ายอ่ะ มี เอฟ ซี หมดเลย ใครอยากได้ป้ายอะไรก็ทักมาสั่งได้เลย
เบอร์หนึ่ง เออ
ป้ายเนี้ยก็สวย ลูกค้าก็ติดใจกันนะคะ แล้วแบบหนูอ่ะให้ราคาไม่แรงด้วยพี่หนูขายแค่พันเก้า เสื้อสาวอวบหนูเริ่มต้นแบบพันแปดเอง ฮะ ยังพี่แคร์ไปเข้าห้องน้ำอ๋อเสียงโทรศัพท์ร้าน
ได้เสียโทรศัพท์ อ่ะ อ่ะ
อืมเธอบอกเสียง อืมมีลายเป็นเศษอยู่ ใครที่ขายงานสาวอวบนะคะ ทักได้ตลอดเลยไม่ต้องรอรีวิวก็ได้ เพราะว่าของเยอะมากคุณพี่
ครับผม อ่า ครับ ไม่รับสายด้วยเหรอต่างชาติด้วย
ตราดอะนะ
ไม่ไม่ที่เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ อ่าที่ว่าส่งอันเนี้ยที่เขาฝากส่งอ่ะลูกค้าฝากส่งอ่ะ
เออจังหวัดตราดอะ
อ่า โทรหาไม่รับอ่ะ
อืมอืมเดี๋ยวแจ้งไป inbox ให้
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาต้องนัดเวลาส่ง
เออเดี๋ยวโทรเดี๋ยวแจ้งใน inbox ให้
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าตอนนี้จะไปส่งแล้วเหรอครับหรือว่าไงเดี๋ยวเพราะว่าทางนี้เดี๋ยว
อืมพี่สวยมากลายดอกอ่ะ <coughs> หนึ่งกระสอบก็จะมีหลากหลายนะคะ
อืม อ่าเดี๋ยว อ่า ทิ้งเบอร์ให้ผมได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมส่งข้อความไปทางให้เขา
แคปมาดูเซ็ตที่สี่ให้ฉันจะซื้อมาก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะโชว์หัวผ้าสวยๆให้ดูกันก่อนนะ
เบอร์ ที่โทรเข้าเนี่ยเหรอ
ซี เค ด้วยทุกคน
ครับครับ อ่าถึงนี้นะ
มี ซี เค ด้วยนะ
ครับผม
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ นี่ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเซตนี้แบบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอรอแคป พี่ นางจะถือไหวไหม <laughs> นางจะถือไหวไหม เนี่ย อันเนี้ยหัวผ้านะ ถามจริง
โอ้โหย ทำไมฉ่ำจังเลยอะแม่ ไม่ไหวมั้ง
อืมไหวอยู่ อืม
เสียงดังแล้วเหรออ๋อดีนะไม่ไม่ได้ยินแล้ว
อืม
มา หูหมูเกินไปบางทีก็
เออ ได้อยู่นะ
เท่าไหร่ พันเก้าคุณพี่พันเก้า สาวอวบแดงก็สวยเยอะเหมือนกัน ใช่แล้วแต่คนชอบนะพี่นะ เอาแคปกันก่อนเลย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะพี่โปรโมชั่นให้นะคะ รับรีวิวไม่ทันแล้ว พี่นุชพี่นุชได้กระสอบใหม่ได้ไหมคะ ของลงเหมือนกันสวยๆเลย
ลงเมื่อเช้าเธอ
พี่ ลงเมื่อเช้า พี่นุชไปที่หน้าโปรไฟล์นะ เราเพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวนะ นะพี่นุชนะ โอเค พันเก้ารับพี่สปามาไม่ทันอีกแล้ว ช่องทางการติดต่อก่อนนะมาสองคนในต๊อกต๊อก ตามมาทางนี้เลย มามานี่พี่ พี่นุชกับพี่สปามาที่ มาที่บ้านเขียวนะคะ เข้าไปที่โปรไฟล์ใครก่อนเลย แล้วเพิ่มเพื่อนมาที่บ้านเขียวนะ ช่องทางการติดต่อตรงนี้เลยนะคะ พี่นะ ตรงนี้นะ ไม่รวมส่งค่ะพี่จ๋า ไม่ได้ส่งฟรี เพราะว่ารุ่นเนี้ยแค่โปรพันเก้าแล้ว ถ้าหมด ถ้าหมดสองร้อยลูก เอ้ย ถ้าหมดร้อยลูกนี้แล้วก็ไม่ได้ราคาพันเก้าแล้วนะพี่ พี่ด้ารีวิวขายแล้วจ้า เธอมันติดกันนะเนี่ย เนี่ย เห็นไหม มันเยอะไปแล้วมันจะ เกี่ยวกันตอนท้าย นี่ เฮ้ย สวยจังเลยอะ ของลงสดๆเมื่อเช้าเลยคุณพี่จ๋า เสื้อสาวอวบป้ายโลมานะ งานสวยจัดโปรโมชั่นให้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆคนไหนขายออนไลน์เล่นได้นะ ลงตลาดนัดไลฟ์สดได้หมดเลยคุณพี่จ๋า อุ๊ยงานสวยค่ะ เป็นงานรวมเนื้อผ้าเลยนะคุณพี่ ขอคนขายอกสาวอวบนะคะ อกจะอยู่ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบแปด บวกลบเลย เป็นงานรวมวัยผู้ใหญ่นะ นี่ผ้าดีสีสดค่ะคุณพี่ อย่าลืมคัดแยกหัวผ้าก่อนนะ คัดหัวผ้าได้สักประมาณ แปดสิบ ตัวร้อยตัวก็พอค่ะพี่ เอาไปรีดขึ้นไม้แขวนขายได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย อ๋อ อันนี้มันมีซับข้างใน อ๋อ
ซี เค ซี เค
เออ มันเท มันเทลงมาเธอ ไม่ได้ใส่สายเข้าไปมันเลยหย่อน อุ้ย จริงมันทรงสวยนะ ดูดิ
ซี เค แหละ
แล้วคือ ซี เค ค่ะ โอ้ย ลูกค้าทัก ทักมาแล้ว ว่าเดี๋ยวให้เข้าไปต่อ อื้อหือ สีสะพรึงมาก พี่ด้า เอาเร็วๆป้ายนี้
ดูตัวนี้ดิ
พี่ สวยไม่ไหว ให้ดูใกล้ๆก่อน พันเก้า พี่ว่าไง เอาไปต่อยอดทำทุนกันนะ
ลายแบบ วินเทจอะ
คุณพี่จ๋า รุ่นนี้ปล่อยโปรให้เอาไปต่อยอดทำทุนกันนะคะ ต้นทุนต่ำกำไรดีคุณพี่จ๋า ต้นทุนเฉลี่ยตัวละ แปด บาทเท่านั้นนะคะ พวกนี้จะเป็นลายวินเทจคุณพี่ ใครเจอหัวผ้าสวยๆแบบนี้ สามารถแยกทำกำไรได้นะ บางคนขายเก่งๆหัวผ้าได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เลยนะคะ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนด้วยนะ พวกงานหัวผ้าขายได้แพงหรือได้ถูกนะ สวยจริงลูกนี้เห็นไหมเห็นไหม พี่ด้าลงพร้อมกันเลยเมื่อเช้า ทักไปแล้วทักไปแล้วสองคนได้ค่ะ พี่รอแป๊บหนึ่งนะ แต่รีวิวใครขายแล้วพี่ต้องได้เป็นกระสอบใหม่นะ แต่ของลงพร้อมกันเลยเมื่อเช้า คัดเอาไม่ต้องเยอะพี่ยกกระสอบไปนะ คัดหัวผ้าได้สักแปดสิบตัว ขายตัวละแปดสิบบาท หกพันกว่าบาทแล้ว พี่ไม่ต้องคิดเลยเยอะ ขอสอบถามนิดนึง ป้ายโลมากับป้ายมงกุฎอันไหนไซส์ใหญ่กว่ากัน พอๆกันเนาะ เรื่องไซส์อะ
มงกุฎไหน
มงกุฎ
มงกุฎโพลีหรือเปล่า
โพลีมงกุฎหรือมงกุฎเขียว
โพลี
คุณพี่ หนูมีสอง สองมงกุฎ ถ้าเป็นรุ่นนี้ oversize ไหมเหรอ สาวอวบนะพี่ ไซส์ สามแปดถึงสี่แปด บวกลบนะคะ ส่วนใหญ่ผ้าอะไรแล้วแต่ลูกเลยเป็นงานรวมผ้าค่ะพี่ จะเป็นงานรวมทุกเนื้อผ้าเลย มีเชิ้ตมีอะไรหมดเลย อ๋อ กับมงกุฎเขียว มงกุฎเขียวน่าจะออกใหญ่กว่านิดนึงเนาะ
เขียวไม่มีของเลย
แต่มงกุฎเขียวไม่มีของนะคะ มงกุฎเขียวอะไซส์มันจะเริ่มอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โดยประมาณนะพี่มันเหลื่อมกันนิดเดียวเอง แต่รุ่นนี้อาจจะมีแบบ สามแปด ติดด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือห่างกันไม่เยอะอะค่ะพี่
อืม ตุ้งตึงตุ้งตึงอย่างเงี้ย
ลูกค้าในตอตอทักมาสองคน
เป็นสิบเลยตุ้งตึงตุ้งตึงตุ้งตัง
เขาทักมาพร้อมกัน เขามาพิมพ์แล้วว่าทักแล้ว พี่รอแป๊บหนึ่ง อ้าวดูต่อเลยคุณพี่จ๋า คือในกระสอบอ่ะก็จะรวมทั้งผ้าสีพื้นนะคะ แล้วก็ลวดลายนะคะ แขนสั้น แขนยาว แขนกุด ให้พี่ๆไปคัดไปแยกทำกำไร อย่าลืมเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะคะทุกคน เพราะเวลายกกระสอบไปแล้วไม่สามารถขายราคาเดียวกันทั้งหมดได้นะคะ เราต้องแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยก่อนนะ สวยมาก ใช่พี่อันนี้แค่ขึ้นหัวผ้าให้ดูก่อนนะ เพราะกระสอบมันจะมีหัวผ้ามีน้ำสองหางผ้าเนาะ เนี่ยคือคัดนะ ถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยคือต้องคัด พี่มือใหม่หรือมือเก่าใครจะได้อธิบายให้ฟัง
อืม
มือใหม่หรือมือเก่ามีใครมือใหม่ไม่เคยเล่นไหม ไม่เคยซื้อผ้ามือสองไหม นี่ สวยนะ ขนาดยังไม่ได้รีดคุณพี่ยังสวยขนาดนี้เลย แล้วถ้าพี่ๆคัดหัวผ้าเอาไปรีดนะพี่จ๋าขึ้นไม้แขวนคือสวยนะ สวยเลย ตัวไหนสวยมากให้พี่ๆขายแพงหน่อยนะ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยนะ ตัวไหนสวยน้อยหน่อยขายราคาลดหลั่นกันลงมาได้เลย ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วแต่ตัวนะคะคุณพี่ เอาขายมาแปดปีแล้ว โอ๊ยงั้นสบายใจ
ลินิน
สองตัวนี้ลินินเหรอ
อันนี้ก็น่าจะลินินแต่ว่าเหมือนจะโดน
อ๋อ ลินินร้อย นี่ให้ดูก่อนเลย ลินินร้อยค่ะคุณพี่ ลินินร้อยตัวนี้นะ สวยค่ะ เนี่ยสองตัวเลยพี่ค่ะ เจอลินินร้อย ลูกค้าแค่ขายลินินร้อย ขายได้หลักร้อยนะ ร้อยห้าสิบ ร้อยเก้าสิบเลยนะ แล้วแต่ความสามารถนะคุณพี่นะ เห็นไหม ลินินร้อยจ้ะ กระสอบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ต้นทุนเฉลี่ยแค่ แปด บาทเท่านั้นนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยแค่ แปด บาทเท่านั้นค่ะ
ไม่ที่เป็นที่อยู่ข้างๆบอกคุณพี่แต่ไม่รับสายเขาที่จะเจอกับเราใช่ไหม
นี่เหรอ เธอ
ก็ได้ไม่ไงอันนี้สีพื้นกับอะไร
อันนี้โชว์ไปก่อนแล้วกันอันนี้สวย สีพื้นสวยจังเลยไม่ได้ใช้สีพื้นบ้างเหรอ อันนี้น่าจะเป็น อ่า ตัวยาว เป็นเสื้อตัวยาวค่ะ กระสอบละพันเก้าพี่
เธอมีรูปกระสอบที่ขายขายให้หน่อยสิ ป้ายหยด เลยไม่เคยได้มา
เหมือนป้าส้มแหละ
อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยไปบอก
โอ้ยลายเสือแม่เสืออย่างสวยเลยจ้าคุณพี่ โอ้ยไปเจอแม่เสืออยู่ก้นกระสอบ
อื้อหือ พี่ แม่เสือสาว พอละ สามคำละ อุ๊ย สวัสดีค่ะ อุ๊ย ลูกค้าเข้า เข้าถึงแล้วนะเนี่ย ยี่สิบกว่าคนแล้ว ปกติคนดูสองคน วันนี้ยี่สิบคนแล้วในบ้านฟ้า ค่อยน่าภูมิใจหน่อย คนติดตาม สามแสนเจ็ด คนดูยี่สิบ
คนดู คนดูห้าคนบ้างสิ สามคน
พี่ค่อยสบายใจหน่อย พูดอย่างนี้ค่อยสบายใจหน่อยมุก
เออสามคนไม่ใช่ถึงห้าคนสามคนนะ
ยี่สิบคนค่อยสบายใจหน่อยเนาะ
ยี่สิบคนยิ่งแปลกประหลาดอยู่
เออ ดีละ I love Mark World <laughs> พี่เห็นไหม สวยนะนี้นะเอาแล้วผ้าฝ้ายฝ้ายฝ้ายหรือลินินเนี่ยพี่งานสวยค่ะ เห็นไหมจะมีแขนกุดด้วยลูกค้า รีดนะ ยิ่งรีดยิ่งสวย อุ๊ย ชอบสีบานเย็นจังเลยอ่ะ ใส่แล้วจะขาวมาก ถ้าเราเอามาขายจะได้ราคาเท่าไหร่ต่อตัว ราคาเนี่ยนะพี่แล้วแต่ตัวนะ สมมุติหัวผ้านะ คัดได้สักแปดสิบตัว กระสอบเนี่ยได้ประมาณสองร้อยยี่สิบตัวถึงสองร้อยสามสิบตัวใช่ไหม พี่คัดหัวผ้าได้สักแปดสิบตัว พี่อาจจะขายได้ตัวละหกสิบหรือตัวละแปดสิบก็ได้ พี่ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรแล้วนะคะ ส่วนงานน้ำสองอ่ะ คือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดีไซน์ธรรมดา พี่ขายราคาลดหลั่นกันลงมาได้เลย สามสิบ สี่สิบ แล้วแต่พี่จะตั้งนะ ไม่ต้องแพงมากเน้นออกเร็ว ส่วนงานหางผ้าคือตัวเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้งานไม่สวยดีไซน์ไม่ถูกใจคุณพี่ ให้คุณพี่ขายแบบห้าบาทสิบบาทไปเลยก็ได้ ลดแลกแจกแถมไปเลยก็ได้นะ หรือทิ้งไปเลยก็ได้นะ สำหรับงานที่แบบใช้ไม่ได้นะคะ เนี่ยแหละคือเทคนิคพี่ เทคนิค เพราะเราจะกำไรตั้งแต่หัวผ้าแล้วนะคะ
ฟัง <coughs> พี่
เนี่ย บางคนน่าจะขายได้แปดสิบนะ หกสิบ
ไม่ต้องบอกเลยมันไม่มีราคาตายตัวนะพวกเนี้ยมันไม่มีแบบ
แปดสิบ ฟิกฟิก
เราไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยเราต้องเท่านี้เท่านี้ใช่
กำหนด เออไม่มีราคากำหนด แบบ
มันอยู่ที่เราเลยว่าเราจะ
ใช่
เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่ก็
คิดเองเลย
อือ
อยากได้เท่าไหร่คิดเองได้เลยพี่ ไม่มีตัวกำหนดนะ ว่าฉันจะต้องขายเท่านั้นเท่านี้นะ อุ๊ย อันนี้ออกแนวเชิ้ตใช่ไหมเนี่ย อุ้ยพี่มันมืดมาแล้วอ่ะเนี่ย
อืม
อะไรสว่างอยู่แป๊บเดียวเนาะลูกค้า อุตส่าห์โชว์งานสวย เอายายเมย์ไปไหนอ่ะ
ย้ายกลับก่อน
กลับยาน
ยายเมย์ไปแล้วพี่
ย้ายไปก่อนนะย้ายมาใหม่
มามาเอามาเลย
มืดแล้วย้ายต้องกลับแล้ว
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ สู้ไหม
ขอบคุณครับพี่ ถ้าจะเอาเราบอกอีกทีนะ ได้เลยจ้ะยินดีสอบถามเพิ่มเติมได้เลย
เป็นคมนะ
ป้ายโลมาจ้า ป้ายโลมา ป้ายโลมาโปรพันเก้า บอกหมดพี่เทคนิคการขายนะ มันไม่สามารถขายได้ทุกตัวจริงๆ บางลูกอ่ะ เปิดมาอาจจะสวยมาก บางลูกเปิดมาสวยน้อย แม้จะเป็นป้ายเดียวกันก็ตามนะคุณพี่นะ
น่ารักจัง
โอ้โห สวยอ่ะ ตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ เอ พี พี่ อุ้ยลายได้ไอ้นี่มากเลยอ่ะ เด่นมากเลยอ่ะ พี่เจนใส่ไหมแขวนเลยสวย ลายแบบนางพญามาก ซาติน เป็นงานรวมเนื้อผ้าเลยทุกคน ต้นทุนอ่ะแปดบาทเท่านั้น
หนึ่งสอง
ผ้าสีพื้นก็มี อุ้ยทำไมมืดแล้วอ่ะ เสียใจอ่ะ หรือมันจะหนาว
หนาวแล้วไงนี่ไง ลืม
โอ้ ถ้าหนาวแล้วมันจะมืดไวนะเนี่ยโหต้องมาสี่โมงครึ่งละพี่วันนี้มาห้าโมง
รับประทานอาหารเย็น
เออ
อืม รับประทาน
โอ้โห อุ้ยสวย
วางระวัง
เรียกว่าอะไรเลย
กล่องอะไร
ไหนขอดูว่าขอดูคนอยู่ในวังหน้าตาเป็นยังไงนะ
ลูกค้าคอมเมนต์อยาก มืดไวค่ะ ห้าโมงมืดแล้ว <laughs> ใช่เลยคุณพี่ ป้ายโลมา พี่สายป้ายโลมาจ้ะ งานสวยนะ ขายดีด้วยราคาโปรพันเก้าเอง พันเก้าพี่ว่าไง
หมดแล้ว
โอ้โหลาย ลายยังไม่หมดเลยเนาะ ได้เลย ค่ะน่ารักจังมืดอ่ะ ของสวยนะ แต่มืดเฉยเลย
เดี๋ยวเราออกไปรวมหน้าบ้านเลย
อื้อหือ
นู่นน่ะเหรอจุดรวมพลน่ะเหรอ
เออ
<laughs> น่ารู้อะนะ
มืดนะ
ริมรั้ว ริมรั้ว อุ้ยสวยแก้ว เอออะไรค่อยจะเย็นหน่อยเนาะ
รู้สึก เข้าของดีด้วย
ขาดอีกหนึ่งตัว พี่ข้างอันนี้จะเป็นหัวผ้านะคะ สวยนะ มันมืดนะอยากให้ทุกคนเห็นจังเลย
วินเทจ
อยากให้ทุกคนเห็นของจริงจังเลย
โอ้
โอ้โหย ทั้งราวเลยเหรอเธอ
โห
พี่ลูกนี้คือหัวผ้าฉ่ำมากอะ
อะไรขึ้นนะชุดชุด
ดู โอ้โห สวยจังเลย อือหือ ไม่ค่อยได้ออกเนาะ ไอ้พวกลายแบบ วินถงวินเทจอะพี่ของจริงสวยนะ แต่ตอนนี้มันมืดอะมีทั้งสีพื้นแล้วก็ลวดลายเลยนะคะอ่ะใครสนใจหรือกำลังรอ รีวิวรุ่นนี้อยู่นะคะ รีบสั่งกันเลยค่ะ